วิธีขยำตาลนะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ โอ้โห แบบลูกใหญ่ๆ เลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวจะให้ดูลูกตาลนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขยำ นี่คือลูกตาลนะคะ ใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ ใหญ่มากเลย อันนี้คือตาลที่เรากำลังขยำนะคะ ขยำเอาเนื้อตาลออกมา เนื้อตาลออกมาเพื่อที่จะไปทำเป็นขนมตาลนะคะ อันนี้คือเรากำลังขยำ หลายขั้นตอนค่ะ หลังจากนั้นเราต้องไปกรอง กรองเสร็จก็ไปกรองใส่ผ้าขาวอีกทีนึง ทีนี้ก็ผูกอูเอาไว้ <laughs> ผูกอูเอาไว้ กว่าจะเป็นขนมตาลค่ะ โอ้ สุดยอดเลย หลังจากที่เราคั้นเสร็จเราก็จะเอาไปกรองใส่ตะแกรงแบบฮาง แล้วก็ตามด้วยผ้าขาวบางแบบถี่ค่ะ หลายขั้นตอนมากค่ะ หลังจากที่เฮาขยำเอาเนื้อตาลออกแล้ว อันนี้สิเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้าย <laughs> เฮาก็เอามาใส่อู ให้น้ำเพิ่นหยดลงหมู่นี้ น้ำหยดลงนี่บ่เอา เฮาสิเอาเฉพาะเนื้อตาลที่เหลืออยู่ในอูนี่เด้อค่ะ ปิดเรียบร้อย อยู่ในนี้ก็สิประมาณ 12 ชั่วโมงพุ้นล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งยามเช้ากันว่าเฮาสิได้เนื้อตาลหลายหรือน้อย อันนี้ใส่ตาลสี่หน่วย สี่หน่วยเด้อจ้ะ แต่ว่าเป็นหน่วยใหญ่ เดี๋ยวตอนเช้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง มาให้เบิ่งอีกว่าเฮาสิได้เนื้อตาลหลายหรือน้อยเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่สิเอาไปเฮ็ดเป็นขนมตาลที่ขายตามตลาดเด้อค่ะ เอาไปผสมแป้งต่างๆ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ ตอนที่แล้วจากนี้